สวัสดีค่ะ นัทนิสสันนะคะ วันนี้น่าจะพาเพื่อนๆค่ะ มาชม Nissan Kicks ePOWER รุ่น VL ค่ะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องให้กับนัทด้วยนะคะ มีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ พามาชมรอบคันกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะรุ่นท็อปนะคะ คันนี้จะเป็นสีแดงหลังคาดำนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไฟ LED นะคะ แบบนี้ค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นสีดำเงาค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ ตรงโลโก้นิสสันนะคะ ก็จะมีเรดาร์เซ็นเซอร์ค่ะ มีระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าและระบบเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะค่ะ ส่วนด้านหน้านี้นะคะ มีกล้อง ADAS ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเตือนออกนอกเลนนะคะค่ะ มาที่ด้านข้างนะคะ ทางด้านข้างตัวรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีดำค่ะ ตัดกับตัวรถนะคะ ทางด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้องมองรอบคันค่ะ ใช้เวลาถอยจอดค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นล้อแม็กค่ะ ขนาด 17 นิ้วค่ะ ลาย two-tone ค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีคิ้วกันกระแทกนะคะ พร้อมกับมีโครเมียมด้วยนะคะ ตัดกันเป็นสีเงินแบบนี้ค่ะนะคะ ด้านบนนะคะก็จะมีราวหลังคาสีเงินนะคะตัดกับตัวรถค่ะ ไว้สำหรับไว้ติดแหลกหลังคาได้ค่ะ ทางด้านบนด้านนู้นนะคะ ก็จะมีครีบฉลามนะคะ สีดำนะคะค่ะ ทางด้านท้ายรถนะคะ ไฟท้ายนะคะ ตัวท็อปจะเป็นแบบยาวแบบนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะมีกล้อง2ตัวนะคะ อันนี้กับอันนี้ค่ะ อันนี้ไว้ดูรอบคันค่ะ ส่วนทางด้านบนค่ะ จะเป็นตรงกระจกมองหลังนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดค่ะ ในกันชนท้ายมีเรดาร์เซ็นเซอร์ค่ะ พร้อมระบบ RCTA ตรวจจับวัตถุด้านหลังขณะถอย มอเตอร์ไซค์ย้อนศรมาตรวจจับได้ค่ะ ทางด้านท้ายค่ะ อันนี้นัดจัดให้ค่ะ ปลายท่อไอเสียสแตนเลสแท้ของนิสสันค่ะ มาดูด้านในกันค่ะ ระบบBlind Spot Warning ค่ะ เตือนจุดอับสายตาเวลาแซงซ้ายแซงขวาค่ะ Cruise Control ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบแปรผันตามความเร็วรถคันหน้าจนจุดหยุดนิ่งแบบ Stop and Go ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกล้องหลังนะคะ ที่สามารถปรับไปเป็นมุมมองด้านหลังผ่านกล้องได้ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็น กล้องมองรอบคันค่ะ พร้อมระบบ ตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันให้ด้วยขณะถอยค่ะ ตัวนี้นะคะมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ค่ะ wireless charge ค่ะ ตัวนี้นะคะมีไฟ ambient light ค่ะ เปลี่ยนได้นะคะ7สีค่ะ คิ้วบันไดสแตนเลสของแท้ค่ะ แล้วก็ชุดพรมผ้ายางแท้นะคะ ของนิสสัน kicks โดยเฉพาะค่ะ ไฟหน้านะคะ เป็นแบบออโต้ค่ะ เปิดปิดอัตโนมัติค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ เป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ เป็น speed sensing ค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%หรือว่าดาวน์เริ่มต้น 19,900 นะคะ ก็สามารถโทรติดต่อนั้นมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 081 ค่ะ 331 6997 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามคลิปนะด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ